สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้กับผู้พ่อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรว แพรวพราวแสงทอง โพสต์แบบนี้ FC แห่คอมเมนต์รัวๆ FC เขินตามพี่น้อง เขินตาม เขินและยิ้มตามพี่น้อง FC เขินยิ้มตามรัวๆเลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย นวนครวันนี้มีพระเอกมาชมลำ สงสัยมาแอบดูสาวๆเต้นหน้าฮ้านว่าซั่นพี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า หวานแหววพี่น้อง โอ้ย หล่อมาก ฟินมากจ้า สวยน่ารักมากค่ะ ขอให้มีงานเข้าหลายๆปังๆทั้งคู่จ้า น้องซันน่ารักเป็นตัวเองดี ไม่สนดราม่าคนจริงๆ น่ารักที่สุดเลย เอาขึ้นเวทีนำแน่แม่ เพลงคู่จักเพลง ข่อยคือสิอินคักแท้ โอ้ยเนาะพี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคักแท้ นวนคร ทำไมหวานจังเลย สวยหล่อมากค่ะ ยายนุ้ยอ่านไปยิ้มไปเด้อพี่น้อง หล่อสวยน่ารักมากค่ะ เหมาะสมกันที่สุดเลย ชอบคู่นี้ เคมีเข้ากัน หล่อสวยมากค่ะ พระเอกน่ารัก มาให้กำลังใจนางเอก เขินเขินจิกหมอนอีกแล้ว มีพี่น้อง FC ก็จิกหมอนพี่น้อง น่าฮักคัก น่ารักที่สุดเลย สวยหล่อมากค่ะแม่ ชอบมากค่ะคู่นี้ น่ารักที่สุดเลย สวยกับหล่อเหมาะสมกันมากจ้า แม่นพี่น้องจ้า มาแอบเบิ่งสาวหมอลำหลังฮ้านมากกว่าค่ะ คนของใจพะนะ นวนครหวานเจี๊ยบจ้า อือหือ อย่างชอบค่ะ แอบเชียร์ น่ารักที่สุดเลย หล่อแล้วก็สวยพี่น้อง พลาดเลยงานนี้ ถ้ามีหอบช่อดอกไม้ขึ้นหน้าเวที ฉันพลาดเลย คิดไปเองดอกว่าเนาะพี่น้องจ้า FC ผู้ใดบ่ได้ไปก็เสียดายพี่น้อง ใจฟูมาก รักเลยทั้งสองคนเลยจ้า ใจฟูมาก ขอให้น้องแพรวเฮงๆปังๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ หล่อสวยทั้งสองคนเลยจ้า น้องซันหล่อมากจ้า น่ารักที่สุดเลย น้องแพรวก็สวยมากค่ะ เหมาะสมกันที่สุดเลยพี่น้อง FC กะลุ้นมีความสุขยิ้มตามพี่น้องจ้า พระเอกนางเอกเขาน่ารักมาก พี่น่ารักที่สุดเลย สวยหล่อน่ารักที่สุดเลยค่ะ น่าฮักคักพี่น้อง อุ้ยยิ้มตามเลย แม่นพี่น้องจ้า FC ก็เขินยิ้มตามเลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลยค่ะ พระเอกกับนางเอกเหมาะสมกันที่สุดเลย ดีต่อใจมากค่ะ นวนครหวานเจี๊ยบเลยจ้า บอสจะลำกรไดเนาะมื้อนี้เห็นรูปคู่แล้วดีต่อใจ อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ อยากไปเบิ่งหมอลำเด้เนาะ ซั่นพี่น้อง FC กะลุ้นเขินตามพี่น้อง น่าฮัก กะอยากให้เพิ่นเป็นคู่แท้กันอีหลีล่ะพี่น้องจ้า ดีใจกับแม่แพรวกับพระเอกเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทั้งคู่จ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย